อุทยานแห่งชาติแม่จริมจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ติดชายแดนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีพื้นที่ 270,000 ไร่ หรือราว 432 ตารางกิโลเมตร ถึงแม้จะมีพื้นที่ไม่มากนัก แต่เมื่อเทียบกับกำลังเจ้าหน้าที่แล้ว ถือว่าเป็นงานที่หนักหน่วงไม่ใช่น้อย ปัจจุบันมีการปกป้องรักษาผืนป่าแห่งนี้ ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจชุดลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Patrol จำนวน 4 ชุดลาดตระเวน รวม 28 นาย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน เจ้าหน้าที่ทุกนายต้องทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ แม้ต้องเผชิญกับภยันตรายต่างๆ รอบด้าน และความยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน สลับซับซ้อน และสภาพอากาศที่โหดร้าย ทางอากาศที่ร้อนจัด ความยากลำบากในการหาแหล่งน้ำเพื่อบริโภค แหล่งน้ำที่พบส่วนใหญ่เป็นแอ่งน้ำขนาดเล็กไม่สะอาด ไม่เหมาะแก่การบริโภค และในหน้าฝนก็ลำบากไม่ต่างกัน ถึงแม้จะมีปริมาณน้ำที่มากก็จริง แต่ก็เป็นน้ำที่ไม่สะอาด น้ำมีลักษณะขุ่นและปนดินโคลนทำให้การดำรงชีพในป่านั้นจึงเป็นเรื่องยาก เจ้าหน้าที่จึงหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้น้ำสะอาดสำหรับการประทังชีวิตในป่า แต่น้ำที่ได้ก็ยังไม่สะอาดพอที่เหมาะแก่การบริโภคมากนัก แต่ด้วยความยากลำบากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้อยู่รอดในป่า เพื่อการปฏิบัติภารกิจที่รับมอบหมายให้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ทุกนายก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลาย ด้วยอุดมการณ์ที่จะปกป้อง และรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่สืบไป
พิทักษ์ป่า ศรัทธาฉันยิ่งใหญ่ วันนี้หรือวันใด ไม่ลืม